สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสอง ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ก็มีกันอยู่ สอง คู่นะฮะ เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบอร์นมัธไป สองหนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อนหนึ่งศูนย์จากโดมินิกโซเลนเก้ครับ แต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดมายิงแซง สอง ลูกรวดจากเฮลิกดาวสการ์ดกับทาริกโฟซู ส่วนอีกคู่หนึ่งส่วนซีซิตี้ก็เสมอกับเรดดิ้งไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์หลังจากจบปี สองพันยี่สิบ นะฮะ จ่าฝูงเป็นนอริชซิตี้เก็บไป สี่สิบสี่ คะแนน อันดับ สอง เป็นเบรนท์ฟอร์ดมี สี่สิบเอ็ด คะแนน โซนเพลย์ออฟอันดับ สาม ถึงอันดับ หก เนี่ย อันดับ สาม ตอนนี้เป็นสวอนซีมี สี่สิบ คะแนน อันดับ สี่ บอร์นมัธ สามสิบแปด คะแนน อันดับ ห้า แล้วก็ หก เป็นวัตฟอร์ดกับเรดดิ้งมีทีมละ สามสิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้น สาม ทีมสุดท้าย อันดับ ยี่สิบสอง เป็นเชฟเวนมี สิบหก คะแนน อันดับ ยี่สิบสาม ลองบวย ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดมี สิบหก คะแนนเช่นกัน แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นวีคอมวันเดอร์เลอร์ที่เก็บไป สิบห้า คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นของอีวานโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ดที่ยิงไป สิบหก ประตู แล้วก็ไมเคิลโอลิสของเรดดิ้งเนี่ยแอสซิสต์มากที่สุดที่ เจ็ด ลูก และเดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสาม ครับผมเริ่มกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ สอง มกราคมมีเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เปิดบ้านเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ แล้วก็ดึกๆวันเสาร์ที่ สอง มกราคมเช่นกันเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอแบล็กเบิร์น เบรนท์ฟอร์ดพบบริสตอลซิตี้ ฮัดเดอร์ฟิลด์เจอเรดดิ้ง ลูตันทาวน์เจอกับควีนส์พาร์คเรนเจอร์ มิลวอลพบโคเวนทรีซิตี้ นอริชเปิดบ้านเจอกับทางบาร์นสลีย์ เปรสตันเจอฟอเรสต์ ลอตเทอร์แฮมพบคาร์ดิฟ สวอนซีเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ด วีคอมพบมิดเดิลสเบอร์ แล้วก็ทางสโต๊กจะเจอกับบอร์นมัธ